กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ นารีพระเครื่องค่ะ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง สี่ เก้า ห้า แปด หรือ แอด ไอ ดี ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง สี่ เก้า ห้า แปด นะคะ ทางเรามีบริการเก็บฟรีปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ อี พี ที่ สิบเจ็ด ของนารีพระเครื่องแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง สี่ เก้า ห้า แปด นะคะ ทางเรามีบริการเก็บฟรีปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะพี่ๆ วันนี้เรามาเริ่มกัน เรามา พี่ๆเลือกหาเลือกชมกันเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มกันที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะพี่ๆ เพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาของพี่ๆนะคะ นี่ค่ะ องค์ที่หนึ่งค่ะพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ นี่นะคะพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ ถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด แปด สอง สี่ เก้า ห้า แปด นะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะพี่ ท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ นี้เลยนะพี่นะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ขอ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่นะคะ นี่นะคะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ สามร้อยบาทนะพี่นะ สามร้อยบาทนะ น้องขาย สามร้อยบาทนะ เป็นราคาพิเศษพิเศษสำหรับพี่เลยนะคะ สำหรับการเปิดช่องใหม่ของน้องนะ ใน อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้วนะพี่นะ นี่นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่ ด้าน ด้านล่างนะคะพี่ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ ถ้าสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่นี่ ดูให้ชัดๆเลยนะคะ พี่ องค์ถัดมาค่ะ องค์ที่สองค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อคงค่ะพี่ หลวงพ่อคงนะคะ วัดวังสับปะรดนะคะ วัด วังสับปะรดนะคะ นี่ รุ่นเสือห้า เสือ รุ่นห้าเสือนะคะ รุ่นห้าเสือนะพี่นะนี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ สร้างในปีสองหนึ่งนะคะ พี่สร้างในปีสองหนึ่งเลยนะนี่นะ นี่นะคะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะ สามร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะพี่ สามร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะนี่นะคะ สามร้อยบาทนะพี่นะ นี่นะคะ หลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดนะคะ พี่นะ รุ่นห้าเสือนะคะ ห้า ห้าเสือนะคะพี่นะ ถ้าท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หลวงพ่อคงนะคะ นี่นะพี่ สวยๆอย่างนี้เลยนะ สามร้อยบาทนะพี่นะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะพี่ ลำดับที่สองนะ หลวงพ่อคงนะพี่นะ ลำดับที่สองหลวงพ่อคงนะคะ นี่นะคะ พี่สวยๆอย่างนี้เลยนะ ลำดับถัดมาค่ะ ลำดับถัดมานะคะ นี่ค่ะ กรอบทองอะไรทองอย่างนี้เลยนะพี่นะ หลวงพ่อรวยค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ นี่นะพี่ กรอบทองสวยๆอย่างนี้เลยนะไปพร้อมกรอบเลยนะพี่นะสาม สามร้อยบาทนะพี่นี่ราคาแบบ ราคาดีมากเลยนะพี่ราคาดีมากเลยนะคะนี่นะคะหลวงพ่อรวยนะคะ นี่นะคะ กรอบทองเลยนะคะกระไหลทองนะพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะพี่ สามร้อยบาทราคาดีนะคะราคาดีนะพี่นะ นี่นะ ใครเร็วใครได้นะคะองค์นี้ใครเร็วใครได้เลยนะสามร้อยบาทนะพี่นะ นี่นะคะสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ กรอบทองเลยนะพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะ ห้อยคอห้อยห้อยคอเนี่ย เด่นสง่าเลยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทนะพี่นะที่ด้านหลังนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะสนใจติดต่อน้องขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์หก ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดนะพี่ ลำดับที่สามนะคะลำดับที่สามกรอบทองสวยๆอย่างนี้เลยนะราคาดีนะพี่นะ นี่นะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดนะคะองค์ถัดมาค่ะ หลวงปู่สวงค่ะพี่หลวงปู่สวงนะคะนี่นะคะพี่ หลวงปู่สวงนะคะสามร้อยบาทลำดับที่สี่นะคะหลวงปู่สวงสามร้อยบาทลำดับที่สี่นะคะจังหวัดศรีสะเกษนะพี่ท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่สามร้อยบาทนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดนะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะรูป นี่นะคะหลวงปู่สวงนะคะหลวงปู่สวงนะคะเทวเทวดาเดินดินนะคะพี่นะนี่นะคะสามร้อยบาทเลยนะคะพี่ลำดับที่สี่นะลำดับที่สี่นะนี่นะ ราคาราคาน่ารักนะคะพี่นะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านไหนรับไปบูชานะคะเชิญเลยนะคะที่เบอร์ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดนะลำลำดับที่สี่นะพี่นะลำดับถัดมาค่ะ นี่ค่ะผ้าผงค่ะพี่ผ้าผงสุพรรณค่ะพี่นี่นะคะพี่ นี่นะพี่ ผ้าผงสุพรรณนะพี่นะสามร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะที่ด้านหลังนะคะ ตรงปกไม่จกตานะพี่นะองค์ไหนองค์นั้นนะพี่นี่นะสามร้อยบาทเช่นเดียวกันค่ะสามร้อยบาทเลยนะคะพี่ นี่นะคะพี่ พระผงสุพรรณนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ท่านไหนสนใจติดต่อเลยนะคะที่เบอร์ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะพี่สามร้อยบาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ ลำดับที่ห้านะพี่พระผงสุพรรณค่ะองค์ถัดมาค่ะนี่ค่ะ สมเด็จค่ะพี่สมเด็จนะคะลำดับที่หกสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะลำดับที่หกสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะนี่นะคะพี่ นี่ด้านข้างนะพี่นะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะนี่ด้านหลังนะคะพี่ สมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ นี่นะคะด้านนี้นะคะ นี่นะ สมเด็จองค์ที่หนึ่งนะพี่ถ้าท่านไหนสนใจขอรูปภาพเพิ่มเติม แอด ไอ ดี ไลน์น้องมาได้เลยนะน้องรอรอสายพี่ๆทุกท่านเลยนะคะนี่นะคะพี่ สมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะองค์ถัดมาค่ะ สมเด็จองค์ที่สองค่ะพี่ นี่นะคะสมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่ นี่นะคะพี่ นี่นะคะ สมเด็จองค์ที่สองนะคะ นี่นะคะพี่สมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่ นี่นะคะสมเด็จองค์ที่สองนะคะสมเด็จองค์ที่สองนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดนะพี่นะนี่นะคะ แอด ไอ ดี ไลน์น้องมาได้เลยนะคะสมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่ท่านไหนสนใจนะคะนี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะ อ๋อองค์ที่สามค่ะพี่สมเด็จองค์ที่สามค่ะนี่ค่ะ นี่นะคะ สมเด็จองค์ที่สามนะพี่นี่เนื้อเนื้อสวยมากเลยพี่ นี่นะคะพี่ สมเด็จองค์ที่สามนะคะนี่นะคะ ด้านหลังนะพี่ สมเด็จองค์ที่สามนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สามนะคะ นี่นะคะพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะสมเด็จองค์ที่สามนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สามนะคะถัดมาค่ะองค์ถัดมานะคะนี่ค่ะ สมเด็จองค์ที่สี่นะคะ นี่นะ สมเด็จองค์ที่สี่นะคะพี่ ด้านหลังค่ะพี่ นี่นะคะพี่ท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะสมเด็จองค์ที่สี่นะพี่นะท่านนี่นะ นี่นะคะพี่สมเด็จองค์ที่สี่นะองค์ถัดมาค่ะ นี่ค่ะ สมเด็จองค์ที่ห้าค่ะพี่ นี่นะคะ สมเด็จองค์ที่ห้านะพี่นะนี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่นะ สมเด็จองค์ที่ห้านะพี่นะ นี่นะคะพี่ สมเด็จองค์ที่ห้านะคะพี่ถ้าไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะสมเด็จองค์ที่ห้านะคะ นี่นะ องค์ถัดมาค่ะพี่องค์ถัดมานี่ค่ะ องค์สุดท้ายของวันค่ะสมเด็จองค์ที่หกค่ะนี่นะพี่โหยสวยค่ะพี่ สมเด็จองค์ที่หกค่ะสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่ สามร้อยบาทมาเลยนะพี่ราคานี้สามร้อยบาทมาเลยนะคะ ราคาเดียวเลยนะพี่สามร้อยบาทเลยนะ เนี่ยค่ะสมเด็จองค์ที่หกค่ะพี่สวยๆอย่างนี้เลยนะองค์สุดท้ายของวันนะคะนี่นะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อน้องมาได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์หกสามแปดแปดสองสี่เก้าห้าแปดนะคะนี่นะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ ทางเรามีบริการเก็บฟรีปลายทางพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ถึงหน้าบ้านจ่ายเงินได้เลยนะคะพี่ ขอให้รับของอย่างเดียวเลยนะพี่นะ น้องยินดีบริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่ๆ วันนี้นะคะ อี พี ที่ สิบเจ็ดแล้วนะคะ พี่ๆ เลขสวยเหมือนกันเลขมงคลหนึ่งเจ็ดค่ะวันนี้ หนึ่งเจ็ดแล้วนะคะพี่ วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งทุกคนด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กด กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ